หรือเปล่าเนี่ยฉกได้เหรอ
อะไรแม่จบได้
ตำรวจ5 คน
โหสบายเลยนะ
ไปไปไปขั้นไหน
ไปแลมโบครับเดี๋ยวขี่มอไซค์ไป
ตามเหรอ
ใช่ ไปที่ไหน
อะไรเดีย นำเลย
เอ้า
อย่า
ไอ้นี่ไหมคาสิโนไหม
ได้ได้
ป่ะ
เออ อย่าเอาที่โดนจับได้นะ
<laughs> โอเคครับ
เคยจกปูนไม่เคยฉกนะเคยเมื่อก่อนเคยขายกัญชาอย่างเดียว
ถามจริง
เออเมื่อก่อนเมืองอื่น
เด็กเดินยาเหรอ
เมืองอื่นเมืองอื่น
อ๋อ
โอ้ย แลมโบ รุ่นนี้ในไทยไม่มีนี่หว่าคันนี้ หรือว่ามี
อะไรนะ
คันนี้ในไทยมีไหมวะหรือไม่มีไม่เคยเห็น
ในไทยเหรอ
รุ่นนี้ไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มี
รุ่นนี้แพงโคตร
ใช่
ๆเออ ในไทยมีคันรุ่นเก่าๆเห็นไม่กี่คัน
มีแต่พวกไออเวนทาดอร์
นี่อยู่กรุงเทพมาเห็นแลมโบไม่กี่คันเองเนี่ย
จบเป็นใช่ไหม
ไม่เป็นสุกไง
<laughs> กด E แล้วก็รอให้หลอดมันขึ้นไปตรงไอ้เนี่ยเป็นจุดๆอ่ะเดี๋ยวก็รู้ลองกดดู
แล้วต้องกดเองเดียวเลยหรือมันต้องกดอะไรเพิ่มไหม
พร้อมยัง
กดอี
ปรับ ปรับใหม่เป็น normal
แล้วกลับไปก่อน จากนั้น กด
กด E
ก ด E แล้วก็กดอะไรเพิ่ม
กด E แล้วก็รอหลอดมันวิ่งถึงไอ้จุดที่มันจะให้ขึ้นอ่ะกดให้ครบ5 ครั้งมั้ง
กดตัวอะไร
กดตัว E ซ้ำ
โอเค
ถ้ามันถึงจุดกด E
โอเค อุ้ย
อุ้ยพลาด
เอ้ยพลาด
ชิบหายแล้วผมได้
นี่พลาดหมดเลยทุกครั้งอ่ะไม่ถึงอ่ะ
พอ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 ก่อน เดี๋ยวโดน ทีละถุงไปทีละเรื่อย
พลาดหมดเมื่อกี้พลาดหมดเลยอ่ะโอ้โห
ๆเอาคอนเทนต์แม่
คอนเทนต์อะไรเฮ้ยตำรวจมา
อยู่แล้ว มาอยู่แล้วล่ะ
หนี หนีไหมหนีไหม
อุ้ยเขาดัก
หนีเถอะ ตำรวจมาแล้วไปเลย ชนชนหนี
ตำรวจเฮ้ย ตำรวจมาฝั่งนู้น
ออกขวาไปขวาไหม
รอดแล้วล่ะมั้ง
เออ ไม่มีรถตามมาแล้วข้ามประเทศไปเลย
โอ้โห
เอ้ย
เราจะไปทีละถุงหรือไปทีเดียวเลย
แล้วแต่ได้หมดแล้วเกิดไม่โดน
อ่าโอเค
แล้วถ้าเกิดอีกคนถ้าเกิดมีรถมีสองคนเนี่ยโดนจับแล้วเกิดอีกคนมีคนไม่มีจะ
อีกคนนึงถ้าสมมติไม่มีปูนก็โดนแค่หลบหนี
โอ้โห โอ้โห แต่อยู่เมืองเก่ามานะไม่เคยโดนจับเลยอะเพราะว่า
ใช่เหรอ
เมืองเก่าเคยไอแปดไง
อ๋อแรงมากเลยดิไอแปดอะ
เออไอ แล้วก็เป็นรถที่ว่าแรงสุดเป็นรถที่เซฟและสุดในเซฟด้วย แล้วเป็นรถที่ทำงานเก็บเงินแค่16
โอ้โห
ล้านซื้อได้แล้ว
เท่าไหร่นะ
16 ล้าน
เมื่อกี้ได้ยินไม่ผิดใช่ไหม
ใช่แต่ว่า ค่าของเงินมันต่างกันไงคือว่ามันจะเก็บได้ไม่ใช่เรื่อง
อ๋ออ่าอ่า
ไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะแบบ
เข้าใจ
เป็นเดือนๆอ่ะวันหลับวันนอนอยู่อะฟาร์มฟาร์มฟาร์มแบบโอ้โหจะได้อ่ะ
อ่าอ่า
เออ รถ donate ก็แรง
16 ล้านเลยเหรอ
เออ อาจจะถูกแต่ว่าค่าเงินมันก็โอ้โห
โคตรเยอะเลย
ไม่ธรรมดา
ตึกนี้เลย ถ้าเอาคอนเทนต์ก็ห้ามเก็บ
อย่างตอนนี้ขาดอีก53แล้ววันนี้ได้10คลิปก็ยังดี
<laughs>
เหลือ50
อันนี้คืออัดอยู่ใช่ไหม
อัดอยู่ ก็ไปติดตามได้นะช่องแต่ว่ามันจะปล่อยทุก5นะ5 10 15 20 25 30ไงวางไว้แบบ
อ๋ออ่า
จะบินเลยเนี่ยเดี๋ยว
ฮะ แล้วตำรวจ
ขับ
ใช่ไหมเถอะจบไปก่อน
ขับผ่านใช่ไหม
ใช่ ลองจกดูฝึกจกดูเดี๋ยวก็เป็น
โอ้เดี๋ยวก็ไปทหารแล้ว
อืมนั่นแหละจะตายไหมน่ะเลือดจะหมดยัง
<laughs> จะหมดจะหมดแล้วเนี่ยมันจะหมดจะหมดอยู่ตั้งนานแล้วเฮ้ยตำรวจอยู่ใกล้มากเลยนะ
ไม่เป็นไรคอนเทนต์
โดนจับเลย เอาเลยนะ
หนึ่งสองสาม
เฮ้ยกด กดกดอุ้ยมันเร็วจังวะ
ได้ถุง เอาแล้วไงเอาแล้วไง
มันต้องกดได้5 ครั้งใช่ไหม
อ่าใช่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 ถ้าสมมติโดนหนึ่งครั้งก็ต่อทีสองเลย
ไม่ทันเลย
อุ้ยมาแล้ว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 
ไปเถอะไปเถอะ ไปไปไป เดี๋ยวขับรถให้ บินเลยใช่ไหมบิน
เดี๋ยวขับเหรอจะขับใช่ไหม
เออลงเลยบินเลยบินเลยใช่ไหมเนี่ย บินเลยใช่ป่ะ
บินเลยไหวไหมอะ มันจะขับยากหน่อยนะถ้ายังไม่เคยขับอ่ะคันเนี้ย
โอ้ไม่ต้องห่วง
มาแล้วซ้าย
สวัสดีครับตำรวจ
ไปไปไปเลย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  รถตำรวจเลี้ยวยาก
อืม
มันจะเบามากเลยนะคันเนี้ย
โอ้ยโอ้ยไม่ต้องห่วงขับไอแปดมาได้แล้วไม่มีปัญหา
โอเค
โอ้ย
ยิงแล้วยิงแล้ว
เดี๋ยว อ๋อเดี๋ยวพาไปทางหลบหนีประจำส่วนตัวให้
เอาเลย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 อย่าโดนอย่าโดนยิงล้อหนึ่งก็พอ
ไม่ต้องห่วงเส้นนี้หนีประจำ เนี่ยเส้นนี้เส้นที่หนีตอนขายกัญชา
ตามมาแล้ว
โอ้ย
โอ้ยสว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 ยมันแหกโค้งมันแหกโค้งมันแหกโค้ง
บอกแล้วเส้นเนี้ยเขาไม่ชำนาญขับไม่ได้หรอก
<laughs> ของจริงว่ะเฮ้ย
บอกแล้วเส้นเนี้ย
เฮ้ยมันตามมาอยู่ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่ อยู่ใกล้อยู่อยู่ใกล้อยู่
อยู่ใกล้ก่อน
ใช่ใกล้มากคราวนี้ใกล้มาก อุ้ยยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว อุ้ยเกือบ
อ๋อ โอ้ยหวัดเสียวเว้ย ได้ยังตามไม่จบใช่ไหมเดี๋ยวจะพาไปอีกทาง
ย้ำนะสองถุง เบา
โอ้ยสองถุง โอ้ยตื่นไม่เคยใจสั่นกันนี้อันนี้มานานแล้วเนี่ย
ๆไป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 เรื่อยๆไปเรื่อยๆโอ้โหใกล้มากถ้าโดนยิงคือจบตอนนี้
ยิงไม่ได้หรอกรถไม่อยู่กับที่
โอ้ยนึกว่า
อ๋อ อ๋อรู้จักไหม
อุ้ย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 
ยิงไรอ่ะยิงไรอ่ะ
ยิงถังน้ำมัน
โอ้ จะไปทำอะไรได้เหรอ
อุ้ย แต่คันนี้ยิงล้อง่ายแสดงว่าตำรวจยิงไม่เป็น
ใช่ ใช่
น่าจะไม่ได้เปิดพวกเป้าพวกอะไรมั้ง
อืม ไปเลยความเราขับรถเล่นดีกว่า
ไปเลยไปเลย เอาให้รอดแต่มันติดแบบตอนนี้ตามติดมาก เฮ้ยมันจี้ตูดแล้วอะ
สวัสดีครับคุณตำรวจ
สวย อุ้ยแม่งยังตามได้
โอ้โหได้อีกเหรอวะ
แต่ได้อยู่ได้ได้อยู่ได้อยู่เหินโค้งเดียวน่าจะหลุดเลยมั้ง
วู
สวย
้
สวยสวยสวย มันเหินไม่เป็นมันเหินไม่เป็นไปเลยไปเลยไปเลย
นี่แหละ
สวย
นี่แหละวิชานินจา
โอ้โหสุดยอดว่ะ
บอกแล้วไม่เคยโดนจับได้ในกัน
สุดยอดว่ะของจริงว่ะ
วู้
นี่นี่ไปกาลาดนี้ กาลาดนี้กาลาดนี้ นี่เนี่ยเหินซ้ายไปอะเนี่ยไอ้ตรงปั๊มอะ ไอ้ตรงถังน้ำมัน ตรงหน้าข้างหน้าน่ะ ไม่ใช่เออตรงนี้ก็ได้
ว้าว อ้าว
<laughs>
เฮ้ยอะไรไม่อะไรพลิกได้ ตำรวจยิงเหรอ
ดีนะไม่เจอผบ ถ้าโอ้โหถ้าพอเจอผบอะ
โหดเหรอ
<laughs> สโคก็ไม่รอดหรอก
ไหนวะทางออก
นี่นี่นี่ออกซ้ายออกทางซ้าย หลัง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  กลับหลังกลับหลังกลับหลัง
มันคงงงเลยเมื่อกี้แบบโอ้ทำอะไรของมันวะ
สวย นี่แหละนี่แหละไปไปไป
แล้วเมื่อกี้ขนาดแบบเลี้ยวโค้งเลยเรายังเลี้ยวทำตัดอีกเนาะ
<laughs>
ถือว่าก็พอถือว่าพอมีฝีมืออยู่ เคยทำคอนเทนต์อ่ะครั้งหนึ่งนะไปดูได้ช่องเก่าไปหาดูอ่ะ ตำรวจทั้งเมืองอ่ะไล่ตามครึ่งชั่วโมงอ่ะจับไม่ได้ จนยอมตำรวจออกไปหมดเลยอ่ะ
ถามจริง
ครึ่งชั่วโมงท้าเลยตำรวจจับไม่ได้ ขับไอ้แปดนี่แหละแล้วก็ซื้อน้ำมันซื้อชุดซ่อม เก็บเตรียมไม่เต็มเลย
คุณต้องไปช่วยแฟนผมแป๊บนึง เก็บไปนี่ก่อน
เก็บไปโดนจับเหรอ
นี่เดี๋ยวผมอุ้มไป เผื่อแฟนผมไม่รอด ก็ขึ้นนะโบ
ไฟอยู่ไหนอ่ะตอนนี้
เออเอาท้าอุ้มดีกว่าเพราะว่าตอนนี้ไอ้นี่อยู่ อาทิตย์อยู่ ปรับเป็นมุมมองที่หนึ่งนะจะได้เห็น อยู่ตึกแดง เฮ้ย
โอ้ย
ชนอะไรอ่ะ
ต้นไม้ไง
ฮะผมไม่เห็น
เนี่ยมาเห็นอยู่เนี่ยวาร์ปหรือเปล่า
เออน่าจะ
โอ้ย โอ้โห
กินยาก่อนไหมยาแก้ไอ
ไม่เป็นไรไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย โอ้ตึกแดง มันอยู่ข้างบนเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
โอ้ยกิ
เรื่องอะไร
นข้าว กินน้ำก่อนเกือบหิวตายแล้ว
อ้าวไปไหนแล้วอะ
มันจับไปแล้วไหมอ่ะ หรือว่าหนีไปแล้ว โอ้
รอดละรอดละรอดละ รอดละรอดละ
โอ้โห โอ้ยรอด
<laughs> รอด รอดเฉย นู่นอยู่นู่น
ยังไม่รอดเหรอแล้วโดนไล่อยู่
รอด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 
โอ้โห
ตำรวจไม่ไล่ตำรวจคันเดิมเลยมาแต่งคันเมื่อกี้
ตำรวจมีตอนนี้ตำรวจมีกี่คนเนี่ย ตำรวจห้าตำรวจไปไหนหมดไม่ทำงานกันเหรอ
ไปดูหนัง
เออมีหนังนี่หว่า
ใช่
โอ้
แฟนผมอยู่นี่ ตึกนี้
เขาจกในปุกในตึกนี้เลยเหรอ
เอาตึกนี้เลยไหม
จะเอาอีกเหรอ
เอาไปกล้าเปล่า
เสียงโถยังดังปุ๊บปุ๊บ
อ๋อนี่นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอละ
เอาปีขาย
<laughs>
<laughs>
เขาแกล้งมันนะ
ใช่เหรอ
อืม
ไอโซดาปะ
ไม่รู้ว่าใคร
ขับมาแตงถูกไหม
น่าจะใช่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 
ยิงโคตรกากเลยใครไม่รู้น่าจะไอโซดาแหละ
อืมเขาโหลงมาใช่ไหมแล้วเขาก็จอดคาไว้อย่างนั้นอะ <laughs> ให้มันแบบขับอ้อม
ที่รักจกนี่เลยเหรอ อ๋อตึกแดง
ใช่ ตึกแดงตึกแดง จบที่ไหนต่อ
ต่อไหม
ดี
ที่ไหนดีอะ
ปูนเนาะ
ใช่ปูน
ก่อสร้างอะโอเคปะ
ก่อสร้างเหรอปะ
ตึกก่อสร้างโอ้โห
พร้อมไหมคุณ
หนียากตึกนั้น <laughs> บอกตรง
ใช่ เดี๋ยวลงไฮเวย์ก็ได้ เอาเอาเอา
กูตาย
ตายเหรอ
เธอไปก่อนเลยเขาขอดีเลือดกัน
โอเคครับ
อ้าว
เราไปบวกกันก่อน เฮ้ยเนี่ยตำรวจ
สวัสดีครับ
จ้าเอ๋ใครโง่
คันนี้อะไรหรอเมื่อกี้
ใช่
โอ้มันจำได้หรือเปล่า
เฮ้ย แป๊บนึงนะถ้ามันไล่แฟนผม
ไม่ใช่ครับ
โอเคไม่ไล่
ใช่คันนั้นเหรอไม่ใช่นะรู้สึก
เออไม่ใช่ไม่ใช่มันจะมีมาแตงสีดำอยู่คันหนึ่งนะอันนี้น่าจะคันใหม่
เออ เออออกมาโอ้มาเพิ่มแล้วเนี่ยถือว่าเริ่มยากแล้วนะ
ใช่ มันชั้นไหนนะที่มันสามารถโดดไฮเวย์ได้ชั้นสองปะ
ถือว่าชั้นสองเนี่ย ตึกนี้
ไปทางไหนไม่รู้อ่ะอ๋อข้างบน
แต่ตึกนี้โหโดดไอเวโดดข้ามไม่พ้นนี่ก็ยากนะ
ใช่
นี่
โอ้ยลัมโบ หน้าใหญ่
นี่
โอเค ปะ
ฉกฉกไหมเดี๋ยวเตรียมขับรถให้
โดดโดดทีนึงโดดทีนึง ไหนปูนวะ
ชกเลย
ฮะปูนหายเหรอ บ้าบอ
เฮ้ย อยู่แถวนี้ไหม
เขาเอาปูนตรงนี้ออกเหรอ
ใช่ป่ะ
ถามจริง
นี่ป่ะ นี่
อ๋อเนี่ย
โอ้โหเดี๋ยวเพิ่งจกนะ
นี่
ดูเส้นทางก่อน
กูลองตก
เอ้ย โอเคไปรอที่รถนะ เดี๋ยวหนีก็หนี หลวดมาแล้ว เร็ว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  ขึ้นขึ้นขึ้น
ไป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  ไปเลยไปเลย เฮ้ยอยู่ใต้นี้เลยใต้อยู่ใต้นี้เลย
ไปเลยไปเลย
ไปเลยไปเลย
ว้าว
วู้
เฮีย
ผบ
มาเลย
ผบผบเอาไว้รอดเอาไว้รอดอันคันนี้ผบ
โอเคเดี๋ยวจัดให้ โอ้ยบ้าเอ้ยหลุดโค้ง
ชิบหายแล้วมาแล้ว
เฮ้ยถ้าเกิดไปหลุดโค้งเมื่อกี้สวยแล้ว
ไปเลยไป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  สวยเขาน่าจะไปอีกฝั่ง สวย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 ไปเลยไปเลยไปเลย
เมื่อกี้ก็ไปหลุดโค้งไอ้เงินพ้นแล้วนะตรงนั้นอ่ะ โถ่เอ้ย ไม่ขับนานรถแรงๆ
สวยสวยสวยดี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  โอ้โหโหดเลยอ่ะหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดแล้วไปกระลาดเดิมเลย
เนี่ย มาหน่อยมาหน่อย
ผมมาไม่ได้อะ
หลัก
คุณเอามาออกก่อน โอเค
มาแล้ว โอ้ยเมื่อกี้ตะกี้ความจริงจะสวยกว่าแล้วเมื่อกี้ตรงนั้นอ่ะไม่พลาดอ่ะ เปิดไปเลย หลอกไงเลิกการหลอกให้เราคิดว่าไปอีกทางหนึ่งเราไปอีกทางนึง
อืม โหจังไปฝึกจากไหนมาเนี่ย
ฮะ
ฝึกที่ไหนมาเนี่ย
ก็ขับเล่นๆเอาแบบขับมันๆมือไปเนี่ย
โคตรโหด
เออ นั่นแหละที่ว่าทำไมเมืองเก่า3 ครึ่งชั่วโมงอ่ะตำรวจทั้งเมืองอ่ะ10 คนอ่ะไล่ตามทั้งงอนะฮอสองลำรถมอเตอร์ไซค์สองสามคันรถยนต์โห ไล่ไปเถอะ โอ้
งานนี้ก็รวยเละ
ผบก็ไม่เว้น
<laughs>
ต้องไกลเท่าไหร่เนี่ย
อะไรนะ
ต้องไกลเท่าไหร่เนี่ย
ตกจกเรื่อยๆเลยถ้าว่าง คุณจะพอยังอ่ะ
ยัง
ถ้าเสี่ยง
ไปไป คลิปตอนนี้อาจจะ20 นาทีแล้วได้อยู่ก็แล้วอัพยาวๆไปเลย
โอเค เดี๋ยวอีกตึกหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวคราวนี้ผมลองขับดู ผมขับไม่ค่อยเฟี้ยวเท่าไหร่หรอก อยากฝึกเหมือนกัน
หลักการก็ไม่รู้ดิถ้าบอกว่าขับยังไงก็ให้คิดกลับด้านนะ
อ๋อ
เหมือนว่าเราจะตรงไหม ไปสมมติว่าเขาคิดว่าเราจะถ้าเราจะตรงแล้วเราไปทางซ้ายหรือขวาก็ได้
อ่า โอเค
หรือถ้าเกิดมีสี่แยกใช่ไหมแบบถ้ามีแยกแบบแยกแยกก็แยกไปเลย
อุ้ยเลย
โอ้ย ถ้าตรงนี้เราจับได้คือเกมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ เกมรอบหนึ่ง
เออ
คราวนี้ผมลองขับดู
เออ
เผื่อเฟี้ยว ได้ยินเสียงตำรวจไหมอ่ะ
ได้ไหมนะ ยังไม่ได้ยินเลย เงียบมาก
ได้ยินไหมคุณ
ได้มาแล้ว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 
มาแล้ว
เสร็จยังเสร็จยังได้ยัง ไปไปไปขึ้นรถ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  เฮ้ยมาเร็ว
คุณผบ
อ๋อนี่ให้พ้นนะ เห็นนี่
โหนู่นผบ ผมต้องไปนู่น ผมต้องชาร์จเยอะไหมอ่ะ
ไปถึงปลายทางเลยก็ได้ถ้าไม่มั่นใจ
โอ้โหเต็มเลย
อย่าเพิ่ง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 
โอ้ย
เขารอเราอยู่เขารอเราอยู่
งั้นไปตรงนี้ไหม ลงทางเดิม ลงทางเดิมเดิมมั้ง
โกดักโกดักโกดักทางออกไง ต้องบินอ่ะถ้าบินง่ายกว่า
อุ้ย ดักวะ
นั่นไง
โอ้ดัก
มาแล้วมาแล้วดักดักดักไปทางเดิมทางเหินเหินเลยเหิน
เขินดีว่ะ
ไปเลยอย่าบอกทางให้ เอาแหละไปเลย ซ้าย ไปตรงเนี้ยไปขวาไปขวา
โอ้ แป๊บนึงคุณเชื่อผม
ซ้ายก็ได้เออไปซ้ายก็ได้ไปเลย
เชื่อผมเชื่อมั่นในตัวผม
เออ ตามมาหนึ่งคัน
คุณว่าผมรอดไหมคันนั้นผบ
เอาให้รอดสิเมื่อกี้ผมยังพารอดเลยแป๊บเดียวเอง ปีนซ้ายไปเลยก็ได้ถ้ามั่นใจ
นี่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  ผมหลอกผมหลอก
โอ้ยโดนยิงแล้ว
โอ้ยโดนดัก
จริง จริงๆเป็นที่ปีนซ้ายโอกาสรอดมากกว่าสวัสดีครับ โอ้ แค่ บินตามมันเลย
จบ โอ้
บินได้ตามได้
ไม่ขับมา โอเคถือว่าเฟี้ยว
ได้อยู่ตรงนี้ตรงนั้นออกขวาขึ้นทางตรง ลงนี้เลย
วู้เรียบร้อยเลย
ใช่บอกแล้วง่ายๆแค่นี้เองไม่อะไรมาก แล้วก็ไปขวาไปขวา ตีตัวออกห่างตีตัวออกห่าง แผนที่กบดาน
<laughs> นี่คือรอดแล้วใช่ไหม
ไม่ยินเสียงแล้วนี่
อุ้ยด้านขวา เราไปซ้าย
เขาไปอยู่ฝั่งนู้นเราไปอีกฝั่งนึง
เราอ้อมเลยแล้วกัน อุ้ยชิบหายแล้วมาทางผิด โยก
mark นั่นแหละ mark เส้นทางให้แล้วเก็บปูนได้เลย
โอเคครับ
ไอ้ตรงนั้นโคตรเฟี้ยวเลยไอ้เหี้ยบินข้ามโอ้โห
<laughs>
นั่น แต่ตามจิ มันก็แบบมันแหละหลักการง่ายๆคือแบบ คิดต่อยอด
โอ้ย
คิดเขาเลี้ยวซ้ายเราจะไปอีกทางหนึ่ง
แบบในหัวเขาต้องมีแบบเหมือนเราคิดไว้อยู่ใช่ไหม
ทำไม ถ้าเกิดว่าเราบอกซ้ายเราจะไปขวาไง แต่เส้นนั้นมันเห็นไหมตรงสะพานขาดเขาคิดว่าเราไม่กระโดดไง ว้าย โคตรมันเลยไม่โดนจับโอ้ไปได้ไงวะเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้จกปูนได้มากี่ถุงเนี่ย ทั้งหมดได้กี่ถุงเนี่ยวันนี้
ได้6ถุงครับ
3ว้าว ก็สำหรับคลิปนี้ก็มาจกปูนนะก็
เฟี้ยวเลยอ่ะ ตีอาวุธได้ทีนึงตีสองโอ้ยขอโทษคุณ
โอ้ ไม่เป็นไรยังไม่ตาย ก็สำหรับคลิปนี้มาจกปูนนะก็ไม่เกือบว่าคิดว่าจะโดนจับแล้วสุดท้ายก็ไม่โดน
ตีอาวุธได้ทีสองที
โอ้ดีดีเนี่ยวันนี้ได้6ถุงถือว่าตอนแรกคิดว่าจะโดนจับแต่ไม่โดนสักครั้งหนึ่งถือ
<laughs>
ว่าโชคดีนะเนี่ย
เฟี้ยวเฟี้ยว
ว่าก็คลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันก็เจอกันใหม่คลิปหน้า
เจอกันครับ
เจอกัน